และ Aerox คันไหนจะแรงกว่ากันครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Moto Ride Fun แล้วก็กับน้องทั้งสองคนครับ กับน้อง
เจครับผม
เจครับ
ปอนครับผม
เจกับปอนนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงลมเข้ามาแทรกนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้เรากำลังจะมาทดสอบ All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และนี่ <laughs> และ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ ซึ่งปกติอ่ะเราก็ทำรีวิวกันแล้วใช่ไหมว่าแบบเอ้ย คันนี้มีสเปคอะไรยังไง แต่รอบเนี้ยเราจะมาลองดูกันดีกว่าครับว่าคันไหนจะวิ่งได้ดีกว่ากันครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทคล้ายๆกับรถ drag bike กันเลยเนาะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยแข่งพร้อมกันแล้ว
ไป ไป สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
สำหรับเมื่อกี้ Aerox ตัวใหม่สร้างความเร็วได้ดีกว่านิดนึงนะ แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องๆทั้งสองคนเขาขี่ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเราก็ลองบิดหมดปลอกพร้อมกันเพื่อที่เราจะได้ดูอัตราเร่งตอนช่วงกลางครับ
ไป ไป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  เอาใหม่ ปิ๊บเดียวนะ ปิ๊บเดียว
โอเคครับ นี่ก็เป็นคลิปเบื้องต้นที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังนะครับสำหรับผมผมคิดว่าอัตราเร่งทั้งสองคันเนี่ยเออมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก คือทุกคนสามารถขับขี่ท่องเที่ยวด้วยกันได้ในรุ่นของ Yamaha Aerox เนี่ยในเรื่องแบบเรื่องความนุ่มนวลอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวใหม่ค่อนข้างทำได้ดี แล้วก็ตัวเก่าค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์เนาะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับเจ้า All New Aerox และ Aerox ครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Moto Ride Fun ครับแค่บิดชีวิตก็สนุก แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ